กล้องดูอยู่นะฮะ จะเห็น เอ็ม วี ของ โฟร์อีฟ เพลงนี้นะครับไปล้อเล่นไกลๆหน่อย ควบคู่ไปกับนะครับเพลงเจ้าหญิงที่เรากำลังเปิดอยู่นี้นะครับแล้วน้องๆก็บอกว่าช่างเข้ากันซะเหลือเกินนะครับคุณพี่ ตอนนี้มากันครบแล้วนะครับวันนี้ให้เกียรติกับทาง Green Wave ของเราปรบมือต้อนรับ โฟร์อีฟ ด้วยสวัสดีครับ ปกติเนี่ยผมจะฟังเพลงของ โฟร์อีฟ อยู่แล้วแล้วก็เปิดเพลงของ โฟร์อีฟ อยู่แล้วแต่เลือกที่จะไม่ค่อยดู เอ็ม วี เพราะว่าไม่รู้จะวางตาที่ไหนดีนะครับ วันนี้ทั้งเจ็ดท่านก็คือมองแล้วละลานตาเก็บอาการไม่อยู่ทั้งเจ็ดท่านแนะนำตัวให้กับคุณผู้ฟังชาว Green Wave หน่อยนะครับ เชิญเลยครับ
มองหน้ากันเลย
เริ่มจากใครดี
สอง
สาม
สวัสดีค่ะ
พวกเรา โฟร์อีฟ
เป็นงานทีมเวิร์ก ใครเป็นใครกันบ้างครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโจริน โฟร์อีฟ ค่ะ
น้องโจริน
สวัสดีค่ะเฮน่า โฟร์อีฟ ค่ะ
น้องเฮน่านะครับ
สวัสดีค่ะ taaom โฟร์อีฟ ค่ะ
น้อง taaom นะครับ
สวัสดีค่ะ punch โฟร์อีฟ ค่ะ
น้องพันช์ครับ
สวัสดีค่ะ mind โฟร์อีฟ ค่ะ
น้องไมค์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ aheye โฟร์อีฟ ค่ะ
อาอายนะครับ
สวัสดีค่ะ fai โฟร์อีฟ ค่ะ
และนี่คือทั้งเจ็ดท่านที่วันนี้ให้เกียรติมาทั้งหมดนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับทาง Green Wave มากๆปกติแล้วเนี่ยเขาอาจจะแบ่งกันมาบ้างสี่คนห้าคนสองคนสามคนวันนี้พวกคุณขนกันมาถึงเจ็ดคนไปไหนกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ
ไป Big เอฟ เอ็ม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
วันนี้ถือเป็นวันเดินสายเลยค่ะ
เป็นวันเดินสายเดี๋ยวไปต่ออีกกี่ที่
สาม
สาม
สามที่นะครับผมอ่ะวันนี้ก็ถือว่า โฟร์อีฟ ก็ มาถึง Green Wave ของเราแล้วก็ไม่ได้มามือเปล่านะครับหลังจากที่ปล่อยหลากหลายซิงเกิลไปมีเพลงไหนที่แบบว่าชื่นชอบเป็นส่วนตัวที่มันโด่งดังดั้งโด่งอยู่ตอนนี้ไหม ส่วนตัวพี่นะชอบข้อยกเว้นมากๆทำไมล่ะ จริงเหรอ ทำไมอ่ะเพลงนี้จริงๆบอกโอ้ชอบมากเลยนะแล้วพี่เปิดบ่อยมากนะครับ ครับผมไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดแบบว่ารอบตัวอย่างนี้ มันยอดเยี่ยมมากเลยนะคุณผู้ฟังอืมเอาเอาเป็นว่า <coughs> คุยถึงเรื่องเพลงที่นำมาฝากกันในวันนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับวันนี้ใครจะเป็นคนพูดดีเอาเพลงอะไรมาฝากคุณผู้ฟังทั้งประเทศกันฮะ
อ่ะก็พี่เมื่อกี้พี่โกชอบเพลงค่อยเกวนใช่ไหมคะ
ไม่รู้จักชื่อด้วยใช่
หนูว่า หนูว่าเพลงใหม่ตอนนี้ที่พี่ต้องพูดบ่อยๆคือเพลงไปล้อเล่นไกลๆค่ะ
ไปล้อเล่นไกลๆนี่คือเพลงที่จะเอามาฝากกัน
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ลองฟังแล้วก็เป็น beat แบบว่าเป็นป๊อปเป็นอะไรเหมือนกับทาง โฟร์อีฟ ที่เคยทำมาอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
เป็นป๊อปค่ะเป็น easy listening ค่ะเป็น feel ว่าฟังเรื่อยๆ
ฟังเรื่อยๆเพลินๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ความหมายเนื้อหาของมันอะไรเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเพลงนี้เนี่ยเหมาะกับเปิดวันนี้มากๆเลยค่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
วันปล่อยผีเนี่ยนะ
ใช่วันนี้วันฮาโลวีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปกติอ่ะเราจะโดนผีหลอก
อ่า
อันนี้เราโดนคนเข้ามาหลอกมาเล่นกับความรู้สึก
อันนี้ชาม
ใช่ก็แบบไปล้อเล่นไกลๆอะไรอย่างงี้
อ๋ออ่ะอย่างตาออมถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีคนมาล้อเล่นกับความรู้สึกเรามาหลอกเราอย่างเงี้ยเรามีวิธีการจัดการยังไงบ้างฮะ
มีวิธีจัดการยังไงเหรอคะถ้าถ้าเป็นส่วนตัวของหนูก็คงแบบว่า ไม่ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริง ๆ เราก็ไม่ใช่คนแบบ ไม่ใช่คนชอบแบบล้อเล่นขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนจริงจัง
เราจริงจังกับเรื่องความสัมพันธ์มากๆครับผม
เราจริงจังใช่
สีหน้าเพื่อนๆก็คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะฮะมีใครในวงนี้เคยโดนหลอกมาบ้างความรักหลอกๆมาที่มันโอ้โหไม่มีใครเจอความรักที่สมหวังกันเลยเหรอทำไมน้ำเสียงเหมือนโดนกันมาทุกคนไปล้อเล่นไกลๆหน่อยในชีวิตจริงมีใครเคยพูดบ้างไหม
เอาแบบโดนเพื่อนหลอกได้ไหมคะ
ได้
แบบว่านัดสิบเอ็ดโมงมาเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ รู้สึกมันจะเป็นเพื่อนในวงใช่ไหมเราสามารถพูดชื่อได้เลยนะ
เป็นทุกคนค่ะ
เป็นกันทุกคนอ๋อสาวๆบางทีก็มีแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งนุ่งแต่งหน้ากันบ้างนะครับ เรื่องเกี่ยวกับความรักไม่มีเนาะที่โดนหลอกลองแล้วอินมากๆมีไหมแต่งขึ้นมาจากไหนก่อนแต่งขึ้นมาจากไหนเพลงนี้
พี่มายาลา
อ่าเพลงนี้ได้พี่แชมป์มายาลา
อ๋อพี่แชมป์แต่งให้นะครับมายารับแต่งให้ใคร produce ครับ
เป็นพี่เบน
เบนลัสค่ะ
เบลลัสนะครับ โอ้โห ได้รุ่นใหญ่มาช่วยเลยนะครับ ซิงเกิลนี้จริง ๆ เนี่ย ไม่ได้ based on true story ของใครถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้
ต้องถามพี่แชมป์
ใช่
ต้องถามพี่แชมป์ดู
โยนให้พี่แชมป์
เดี๋ยวลองไปฟังเนื้อเพลงพร้อมๆกันตอนท้ายนะครับ ว่าพี่แชมป์จริงๆแล้วแต่งขึ้นมาจากความรู้สึกหรือเปล่านะครับ ตัว เอ็ม วี เนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเพิ่งมาฝากหนังเองนะ เพื่อนไม่สนิทพี่จำใช่ไหม
ใช่พี่จำ
เดินหล่อมาเลยออร่าสว่างวับมาเลยทำไมอยู่ดีๆได้ร่วมงานกับพี่จำได้ครับ
นั่นน่ะสิยังไงอะไร
ก็ด้วยความที่เราก็เห็นว่าพี่จำเขาแบบเป็นนักแสดงที่ดีอยู่แล้วแล้วเราก็เห็นหน้าเห็นตากันมาตั้งนานแล้วค่ะ
ครับ อ่าชี้เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะเป็นเป็นที่พี่กรณ์ค่ะพี่กรณ์เขาแบบ
ผู้ใหญ่
พี่กรณ์ปลื้มมาก
โยน
ปลื้มมาก
เขาก็ไปจีบมา
ปาปลื้มปาจีบ
อ๋อ ก็เลยได้พี่จำมาร่วมงานด้วย
จีบติด
เนื้อหาเกี่ยวกับตัว เอ็ม วี เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะรู้สึกว่าผู้หญิงก็เยอะขนาดนี้แล้วผู้ชายคนเดียว อย่างพี่นั่งสัมภาษณ์พี่ยังประหม่าเขามาเล่นเป็นพระเอกเนี่ย เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ยังไงพี่ไหม
หมายถึงว่าถ่ายแล้วค่ะ
อะไรนะฮะ
ใน เอ็ม วี
ใน เอ็ม วี ใน เอ็ม วี
ใน เอ็ม วี อ่ะมันคือมันคือวันเกิดอาอายค่ะแล้วอาอายก็เฮ้ยพี่ๆจัด
ครับ อ๋อ
birthday นะปาร์ตี้การเจ็ดคน
อ่า อ่า
เจ็ดคน
เจ็ด
หนูไม่ได้บอกว่าเจ็ดคน
คนนะ
อุ้ย
อ้าว
เขาแค่บอกว่าจัดปาร์ตี้
เขาบอกว่า
ใช่
คือในปาร์ตี้เนี่ยคือหมายถึงว่าเราเข้าใจว่ามีแค่กลุ่มสาว
ใช่ตอนแรกเราเข้าใจว่าแบบเป็น Girls Night นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีก็มี
อืม
จำเนี่ยแหละมากดกิ่งหน้าบ้านตึดึง
แบบมา
อุ้ยใคร
ใช่
ๆ เรียบร้อยเลยถึงว่าใน เอ็ม วี เนี่ยทุกคนหน้าเศร้าหมดเลยยกเว้นอ้ายอ้ายนี่ยิ้มหวานอยู่คนเดียว
โดนกันซีนค่ะคนอื่น
คือมันจะเป็นเรื่องราวความจิ้นที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ระหว่าง
เขาแบบก็เขามาแล้วเราก็แบบเหมือนเขามี moment กันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ feel เหมือนเป็นพี่ๆเห็นเหตุการณ์แล้วก็จะอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอุ๊ยอุ๊ยอะไร
ใช่เพื่อนหรอคนนี้
ใน เอ็ม วี ไม่มีนะ feel อุ้ยอุ้ยมีแต่เหือหืมอย่างนี้มากกว่านะ ต้องลองไปติดตามนะครับ ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงมีถึง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดคนนะครับ เป็นงานปาร์ตี้ แต่ในเพลงที่มีชื่อว่าไปล้อเล่นไกลๆ นี่คือยังไงอะเขามาแบบไม่จริงใจเหรอหรือว่า หรือว่ามาไง เราบอกได้ไหมหรือว่าให้ให้ไปติดตามเองหรือยังไงฮะ
โหคือจริง ๆ อยากให้ลองไปติดตามเองด้วยค่ะแต่ว่าแบบถ้าจะให้
ครับ
spoil ก็คือนั่นแหละค่ะเหมาะกับวันนี้เขาแค่มาหยอกเรา
เออ มาทำดีด้วยเอาของขวัญมาให้เอาเค้กมาให้ใช่ไหม
เขาเป็นผี
โถ กะละมังหม้อถือว่าเหมาะกับฮาโลวีนมากๆอ่ะใครที่ feel แบบว่าอยากจะลองไปจิ้นในปาร์ตี้ดู คือใน paper เขียนว่าจิ้น แต่ แต่ feel moment ที่ได้รับตอนนี้มันเหมือนแบบเขามาหลอกกัน จะเป็นหลอกจะเป็น feel แบบว่าหวานหรือจะเป็น feel ไหนผมว่าน่าจะมีผสมกัน ถูกต้องไหมครับอ่ะลองไปดูกันแล้วกันนะครับ วันนี้อยากจะให้น้องๆนะครับทั้ง เจ็ด คนเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ ฝากเพลงนี้กับทางเอ่อ Green Wave ทางคุณผู้ฟังของเราสักหน่อยทีละคนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับไปล้อเล่นไกลๆหน่อยเชิญครับจะใกล้ตัวก่อนเลย
ค่ะ ก็ฝากเพลงไปล้อเล่นไกลๆของพวกเราวง โฟร์ อีฟ ด้วยนะคะ ก็สามารถฟังได้ที่ YouTube แล้วก็ Streaming โฟร์ อีฟ Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ครับผมโอ้คนที่ เจ็ด จะพูดอะไรเนี่ย คนที่ สองเชิญนะฮะ
ของหนูฝากเป็น challenge TikTok แล้วกันค่ะ
challenge อะไรอ่ะ
ใช่
อ่า
เอ่อไม่แน่ใจเรื่องแฮชแท็กค่ะ แต่ว่าเข้าไปเล่นแผ่นเสียงของ โฟร์ อีฟ ได้
ไปล้อเล่นไกลๆฉัน
อ่า
สองสามแฮชแท็ก
ไปล้อเล่นไกลๆ challenge ค่ะ
ใช่ ตอนนี้พวกหนูก็คิดท่ากันมาเองแล้ว สามารถไปเต้นตามได้ไม่ยากค่ะ ง่าย
อ๋ออ่าโอเค ไปดู challenge ได้ใน TikTok นะ Hashtag ไปล้อเล่นไกลๆ challenge นะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วย
ก็หนูสำหรับใครที่ฟังช่องนี้อยู่นะคะ ก็ขอกันมาเยอะๆได้
ครับ ครับผมเดี๋ยวเปิดให้แน่นอนไม่น่าเชื่อ เชิญครับ
ก็เออยังไงดีล่ะ
อ่ะก็ถ้าใครติดตามพวกเรานะคะ สามารถติดตามข่าวสารพวกเราได้นะคะทางช่อง
ครับ
Official ในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะคะ โฟร์ อีฟ Official Search ได้เลยค่ะ
โอเคนะครับโอเคเพื่อนส่งซิกแล้วนะครับ สคริปต์ประมาณนี้นะครับ พูดออกเสียงได้นะฮะ
เฮ้ยหนูมีหนูมีหนูมี
เรากันเองเออเชิญเชิญเชิญมาแล้วมาแล้ว
ก็สำหรับฮาโลวีนนี้นะคะสำหรับผีหลอก
ครับ
แต่ถ้าเธอมาหยอกหยอกไปล้อเล่นไกลๆเพลงเพลงใหม่ โฟร์ อีฟ นะคะ
มาแบบจวนตัวแต่สวยงามนะครับ เชิญฮะ มีอะไรจะฝากไหมครับ
ยังไงดีอะเรา
ฝากตัวเอ็มวงเฟมฝากเอ็มวง เอ็ม วี ฝากพี่จงพี่จ
เอองั้นก็ฝากเพลง โฟร์ อีฟ แล้วกันค่ะไปล้อเล่นไกลๆทั้งตัว
ครับ
เอ็ม วี แล้วก็เพลงเลยค่ะ
ครับ
ไปฟังไปดูกันเยอะ
ใช่ค่ะ ก็
ๆนางเอก เอ็ม วี สวยมาก
ได้จริงก็ฝาก เอ็ม วี นี้ด้วยนะคะไปล้อเล่นไกล
เกลียดบ้าจริงที่แบบตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
ค่ะฝากไปล้อเล่นไกลๆด้วยค่ะ
ครับผมเอาละฮะและนี่คือโฉมหน้านะครับ ของศิลปินที่หลากหลายท่านก็ติดตามเพลงกันมานานแล้ววันนี้เขาปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วก็อย่าลืมไปติดตามทั้งตัวเพลงด้วย ทั้ง เอ็ม วี ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณ โฟร์อีฟ ด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โด่งดังดังโด่งนะครับ สวัสดีมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ